อ๋อนี่นะครับ นี่ก็เป็นแม่หงนะครับแม่หง
หงพันล้าน
แม่หงพันล้านครับ
ครับ
มาแต่อันเล่ากอเพิ่นเป็นจังใดก่อนครับ
แม่แม่เพิ่นนี่เป็นซื้อซื้อดอกคูณตอนนี้นะอยู่เวรุวันฟาร์ม
อ๋อ ครับ
คือหงพันล้านนี่เป็นน้องสาวของปานวาด
อ๋อ
ในปานวาดนี่อยู่อยู่ขอกับดีเจกุ้งนาง
ครับ กับพี่แม่นมณีวัน
ดีเจ แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าแม่แม่ดอกคูณแม่แม่ดอกคูณนี่สูงร้อยสามสิบแปดวะถ้าผมจำบ่ผิดนะ
แม่ของหงพันล้านครับ
แม่นครับแต่ว่าแม่เราจ่ายลูกงามคือหยัง
โอ้เด็ดขาดอีหลีครับจ่ายลูกนี่ก็ขึ้นมาพี่ครับ
เด็ดขาด ลูก ลูกสี่ตัวเป็นตัวเมียเบิดเนาะแล้วมีแต่ตัวเด็ดๆ
ครับ นี่จะตัวเด็ดครับอีหลีเบิ่งเต่ากับซีเต่าครับเนี่ยสี่เหลี่ยม หลังตรงทรงสี่เหลี่ยมครับ อัตลักษณ์สามอ่องป่องขาดำครับ
<laughs> ครบ
เอิกบักเผากันไงครับ เบิ่งทั้งหน้าเพิ่นกับผู้งามนี่นี่
งาม
กระบาลกับกวางเขากับเปิดครับ
หน้าสวย นิสัยดีคือหยังนี่ตัว
ครับ เชื่องนำที่สำคัญเชื่อง
เชื่องขนาด
ครับ โอ้ก็ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็หลายอยู่ครับแม่หงนี่ นี่ครับ มาเรียนกล่องได้นี่ ผมต้องถอยออกมาครับเพิ่นผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวถอยออกมาเบิ่งไกลๆอยู่ใกล้ๆล่นนะครับความหมายว่าเป็นหยังดอก โอ้เชื่องครับเพิ่นเชื่องเพิ่นตาหักหางกันยาวงามครับ เป็นพัวครับ
หัวหางยาว
อืม
นี่ละคันคันไปหาแม่บอกกะ
อ๋อแล้วก็มีลูกนำ
งานลูกน้อย
ลูกก็งามนี่ครับนี่
ลูกสาว
จักเดือนแล้วครับ ลูกสาว
เจ็ดเดือน
โอ้โห
<laughs> แต่ว่าสิใหญ่ซ่าเนี่ยจักหน่อยเพราะว่าเพราะว่าแม่เพิ่นนี่มีมีมีตั้งแต่อายุ
อายุน้อย
สิบเก้าเดือน
โอ
คือ้แบบเป็นสัตว์แรกๆก็
ใส่เลย
ใส่เลยกับพอคุ้มฝูงเขา
<laughs> ครับ
แต่ว่าพอพอคุ้มฝูงเขาก็สายเลือดก็ก็ใส่ได้เลยแม่นสายเลือดดี
ก็ดีอยู่ โอ้ตอนนี้ท้องบ่ครับตอนนี้
ตอนนี้ท้องสี่เดือนแล้ว
ท้องกับ
เพชรซาอู
เพชรซาอูเฮานะครับเอ้านะครับเศรษฐกิจ
ถ้าถ่ายยังน้อยก่อนก็สิเศร้าเบิ่งตรวจเพศแล้ว
ครับก็ นี่ล่ะเฮาก็ได้ติดตามผลงานของพี่เพชรซาอูครับ
ถ้ารุ่นที่ว่าจะได้ ตัวผู้หรือตัวเมีย
โอ้ออนซ่อนครับ ตัวใหญ่ลูกก็ส่งดีนะครับ ลูกสาวก็ได้
ลูกนี่ก็มาดีคือกันแต่ว่าหางใหญ่ซ่าซื่อๆ
ครับ
ถ่ายพันธุกรรมทำงานอย่างเดียวเลย
ครับบ่ผู้หายเด้ครับ ผู้งามเลย โอ้ค่าดองเพิ่นล่าสุดมีคนมาขอเปิดขอแบ่งบ่ครับพี่
ตอนนี้พ่อเพิ่นว่าก็ยังยังบ่ทันยังบ่ทันอันนี้ดอก
ยังบ่ทันว่าบ่ทันแบ่งเนาะ
แม่น ก็
อืม
คิดว่าน่าเสียไว้เป็นเป็นโรงงาน <laughs> โรงงานผลิต
แต่ก็คือว่าอัน
เพราะว่ามันมันหายากเนาะ
ครับที่อันตรายอย่างหนึ่งคือเฮาบ่ว่าครับ ถ้าเกิดว่าเฮาว่าแล้วมันเอาคืนบ่ได้นะความหมาย
แม่น แม่นแม่นแม่น
ก็เลยยังบ่ทันว่าเนาะครับโอ้ทั้งในคอกเฮาก็สิมีหม้องที่เป็นขี้ดินทรายเนาะครับให้เพิ่นนอน
ครับ
มีหม้องเป็นขี้ดินทรายครับ ดีครับผม โอ้ก็เป็นควายแม่พันธุ์ที่ เอฟ ซี หลายอีกตัวหนึงนะครับแม่หงพันล้านนะครับ โอ้ถ่ายกันใหญ่เงาหางกันใหญ่นะครับ วงเขาเงาหางโอ้
ลูกลูกก็บ่บ่ขี้ร้ายดอกลูกแต่ว่าหางใหญ่ซ่าซื่อๆตะกี้นี่แฮ่งหลอดตอนออกมาใหม่ๆ
ครับโอ้ที่
หลอดตัวน้อยคือหยังนี่ว่ามันควายแคะ
โอ้นี่ก็พันธุกรรมทำงานเนาะก็เริ่มใหญ่ขึ้น
แม่นอันนี้ก็ก็เริ่ม ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้ว
จุดสังเกตที่ผมไปเบิ่งแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกดีๆหลายๆหม้องนะครับที่ผมสังเกตเห็นก็คือนี่ครับ ตีนสีใหญ่ครับ <laughs> นี่ก็ตีนใหญ่คือกันครับนี่โอ้ คาดหวังผลงานได้เลยเนาะครับนี่ก็โอ้ เอาเอามาฝาก เอฟ ซี เนาะครับกับแม่หงพันล้าน เดี๋ยวสิมีตัวใดอีกเดี๋ยวยังไปเบิ่งครับจอมขวัญฟาร์มนะครับติดตามนำอยู่ในเพจกับเพจ เพชรซาอุยักษ์ใหญ่แห่งบางปะอิน
ยักษ์ใหญ่บางปะอินครับ
ยักษ์ใหญ่บางปะอินนะครับฝากติดตามนำนะครับ
เจ้าเพชรซาอุ
ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกแม่นึงครับ